รอบ โอ้ โอ้ ข้าม โอ้โหขาว โอ้ เฮ้ยถามจริง เข้าเกมใหม่เลย ตรงนี้เลย ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วไม่ตัดด้วย ก็คือแบบเรียวๆเลยอะไม่ตรงไม่ตัดอะไรเลย ก็คือเข้าเลย โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะ ตอนนี้อยู่กับผม PouNui นะครับผมนะ แล้ววันนี้เราจะมา สุ่ม skin ใหม่นะครับผม Legend นะครับผมในส่วนของ Burning Spike แล้วก็ Gold Sheet นะครับผมในเกม Cookierun Kingdom นั่นเองนี่ครับผมนะนะ อันนี้ผมมีอยู่ 200 นะครับผมในส่วนของลูกบาศก์นะเอ้ย200หาอะไรล่ะ 20,000นะครับผม คือต้องบอกงี้นะ ว่าผมเนี่ยจะเป็นผู้เล่นสายฟรีแบบฟรีเลยนะครับผมไม่ได้เติมพาร์ทไม่ได้เติมอะไรเลยนะครับผมในส่วนของ Cookierun Kingdom นั่นเองนะครับผม ในการสุ่ม skin ในคลิปนี้นะครับผมก็อาจจะมีแค่ 20,000 นะครับอาจจะงบน้อยไปหน่อยนะแต่ก็โปรดเข้าใจด้วยนะครับผมนะว่าผมนะเป็นสายฟรีนั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาทำการดูคลิปดีกว่านะผมว่าคลิปเปิดตัวของ skin เนี่ยเป็นยังไงสวยงามแค่ไหนกันเลยนะครับผมไป นี่นะก็จะเป็นตู้เกม arcade กำลังจะเริ่มในอีก 5 4 3 2 และ 1 หยอดเหรียญกด เฮ้ย นี่โกชีต โคตรสวย ตอนแรกผมนึกว่าโกชีตเป็นผู้ชายนะ คือมันเป็นผู้หญิงเหรอ ไม่ธรรมดาว่ะ แม่งผมโดนหลอกว่ะ อันนี้ Burning Spike นะ โคตรเท่ Burning Spike อ่ะ ปุ๊บ เย็ด เย็ด ไฟว่ะ สู้กันว่ะ จริง เรียบร้อยนะผมนี่ก็จะเป็นคลิปวิดีโอเปิดตัว skin นะครับผมนะ มา เอ้ย มันมีสุ่มฟรีวันละครั้งด้วยว่ะ เอ้ย จัดดิ รออะไรอ่ะ โอ้โห กูไปเลย เฮ้ย โอ้โห แต่ยังได้ทองว่ะ เอาเรื่อง มา เดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่านะ ว่าเราจะได้นะผม สัก skin หรือเปล่า เอางี้ก่อน เราจะได้สัก skin หรือเปล่านะผมมา เดี๋ยวเราจะสุ่มกันเลยนะเนาะ ไปก็เริ่มไปที่ 1,500 นะ 5 รอบแรก อุ้ย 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 ชุดทองงี้ เดสสีทองแบบนี้ ผมบอกเลย แล้วมาแน่ มาแน่ ผมบอกเลย ตัด จุ๊บจับ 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 โอ้ โอ้ ไม่เป็นไร มันยังเป็น5รอบแรก มันแค่5รอบแรกไง ไม่รอช้า เดี๋ยวเรากดไปอีก5รอบ โอ้ โอ้ ข้าม ไม่ เกลือแท้ปะ มา 5รอบต่อมา เฮ้ย เฮ้ย ผมว่าไม่ใช่ว่ะ เฮ้ย ถามจริงเถอะ โอ้โหขาว โอ้ ลบเกมทิ้งเลย <laughs> หยอกไป กดต่อนะ อันนี้ เฮ้ย เฮ้ย ถามจริง ไป เฮ้ย จริงจัง โอ้แต่เหลืองสี่ เหลืองสี่นะ เฮ้ยทุกคนมันใช่ป่าวะผมว่ามันไม่ใช่ว่ะ เฮ้ย ทุกคน ให้เห็นแม่งตรงนี้เลยทุกคน รีเกม เข้าเกมใหม่ เข้าเกมใหม่นะ เข้าเกมใหม่เลย ตรงนี้เลย ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วไม่ตัดด้วย ก็คือแบบเรียวๆเลยอะ ไม่ตรงไม่ตัดอะไรเลย ก็คือเข้าเลย เข้าเกมใหม่นะ แม่งไม่ใช่แล้วทุกคนวะ ผมว่า แม่ง10 โลแรกแม่งเอ้ยไม่ใช่10 โลแรกดิ5 โลแรกแม่งยังเอาอะ ไอ้ที่เหลืออะไรเนี่ย ที่เหลือเอาอะไร เข้าใหม่เลย อย่างนี้ผมรีเกมเลยแล้วกันนะ รีชะตานะ คุกกี้รถพวกคณะทูตมากันเต็มนะ แต่เหมือนคณะทูตจะไม่ให้ดวงกับผมเลย หรือว่าผมต้องไปรับอะไรพวกนี้ก่อนไหมอ่ะรับก่อน อ่ะ รับก่อน รับก่อนนะ เออ อะไรเนี่ย รับได้ไหม มีอะไรให้กด ผมกดไว้ก่อน นี่ รับไป รับไป มา แม่งไม่ใช่ว่ะ ผมว่าไม่ใช่ว่ะ ไป กด อันนี้คือ เฮ้ย เอ้ย โอ้โห พี่ เฮ้ย โห ถามจริง ถามจริง ผมสายฟรีนะพี่ โอ้โห เฮ้ย แม่งเอาเว้ย เอ้ย หรือเขาจะให้ผมแบบสุ่มแบบ ตอนท้ายๆแล้วแบบออกเลยอะไรอย่างงี้ป่ะ อุ้ย มา มันมาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว นี่มีปีก สยายปีกออกปุ๊บ กลางอาณาเขตโยจิเทนไค มูเลียวคูโช นี่ตาโชงเชงโชงเชงอะโชงเชงอะโชงเชง ไอ้ถ้ารอบนี้มา2ขึ้นมานี่คือแบบ มาแค่หนึ่งก็พอแล้วครับ ดู Burning Spike ฟิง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  อ้าว โกชีตว่ะทุกคน แต่ถามว่าเป็นปัญหาไหม ไม่ต้องห่วงนะครับ เราใช้อยู่แล้วนะ ในส่วนของโกชีตสวยโคตรอะทุกคนดูดิ แม่งโคตรเท่ว่ะ แม่งบ้า แม่งบ้าเกิน แม่งบ้าเกิน มา เราจะสุ่มให้หมดเลยไหม Burning Spike อะ หรือเราจะเก็บไปสุ่มตู้หน้าดีนะ Burning กลับไปเหรอ สุ่มไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวค่อยเก็บใหม่เนาะ มา โอ้ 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 my god ถามจริง ทุกคนผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะ แต่ถามว่ากลัวไหม กูเริ่มกลัวแล้ว โอ้โห แม่งทองอลาม โอ้โห กดครั้งสุดท้าย โอ้ พอทุกคนพอ ไม่สุ่มละ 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 แค่นี้ทุกคนเข้าใจผมด้วยนะ ทุกคนเข้าใจผมด้วยนะ ให้มันจบแต่เพียงเท่านี้เถอะวะ ผมรู้สึกว่ามันจะเริ่มเสี่ยงๆ โอเคนะทุกคนก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ใช่ก็อย่าลืมกดแชร์นะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามรับชมนะผมนะ ในส่วนของช่องผม PouNui นะผมนะ นะครับผมนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับผมนะ งบผมเบิดแล้วนะครับ บ๊ายบายทุกคนไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม จุ๊มมุย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโกชีตกันนะครับผมว่า เอฟเฟกต์ skill จะเป็นยังไง หยุดนะนี่นะครับผม นี่ปลาหอกนะก็ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ปึ๊บ สวยนะทุกคน กด skill อุ้ย สวยนะ ทำไปเล่น สวยนะทุกคน เร่งความเร็วหน่อย ไหนทุกคนดู กด skill สวยนะ สวยสวยผมว่าสวยเลย แจมแจม เดี๋ยวเรามาดูตอนโกชิตายไหม ว่าแบบว่าตอนเป็นไข่มันจะสวยไหม เดี๋ยวเราดูตอนเป็นไข่นะกัน ทุกคน นี่เป็นไข่ โอ้ก็จะเป็นจอมอนิเตอร์ขึ้นมารอบๆเลยนะ แล้วคือแบบก็ปล่อย skill สวนไปอย่างงี้ อู้ เท่เท่เท่ แบบ
ชัยชนะนี้ก็เป็นผลงาน
สวยอะ สวยอะ